สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่แยกปทุมวันนะครับ พาทุกท่านมาพบกับโครงการก่อสร้างศูนย์การค้าแห่งใหม่บริเวณแยกแห่งนี้ นั่นก็คือโครงการก่อสร้างเซ็นทรัลสยามสแควร์นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีเครื่องจักรขนาดใหญ่เข้ามาเต็มพื้นที่เลยครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศล่าสุดของที่นี่ให้ทุกท่านได้ชมกัน ไม่ว่าจะเป็นมุมมองจากด้านบนสกายวอล์กมุมมองจาก MBK Center และก็มุมมองด้านบนจากอาคารสยามสเคปเรียกได้ว่าได้ชมมาถึงหลายมุมมองอย่างแน่นอนครับ ส่วนจะมีบรรยากาศเป็นยังไง มาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ริมถนนพญาไทด้านหน้าของสวนเฉลิมหล้า จากจุดนี้นะครับถ้าเราตรงขึ้นไปด้านนู้นก็จะเป็นแยกราชเทวี ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสะพานหัวช้าง ถ้าข้ามไปก็จะพบกับแยกปทุมวัน ก็คือจุดหมายที่เราจะมาชมกันในวันนี้ครับสำหรับตำแหน่งที่ตั้งของตัวโครงการเซ็นทรัลสยามสแควร์ก็จะอยู่ภายในกรอบสีแดงที่ผมขีดเอาไว้ครับ อยู่ติดกับแยกปทุมวัน อยู่ติดกับถนนพระรามที่1 ถนนพญาไทแล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ MBK Center เลยครับ ตอนนี้ผมเดินข้ามสะพานหัวช้างมาแล้วนะครับ ด้านล่างจุดนี้จะเป็นคลองแสนแสบ พอข้ามมาด้านซ้ายมือก็จะเป็นวังสระปทุม และด้านหน้าจุดนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กที่มีการก่อสร้างขึ้นมาใหม่ ที่จะเชื่อมกับอาคารสยามปทุมวันเฮาส์แล้วก็สยามดิสคัฟเวอรี่ครับ และหน้าจุดนี้จะเป็นอาคารสยามปทุมวันเฮาส์ ส่วนอีกด้านหนึ่งฝั่งตรงข้ามมันก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อกับสยามดิสคัฟเวอรี่ครับ สกายวอล์กด้านบนจุดนี้ก็จะมีเสาของตัวหลังคามาบ้างแล้วนะครับ แต่บางจุดก็จะมีในส่วนของราวกันตกมาติดตั้งบ้างแล้วเช่นกันครับ ก็คือด้านหน้าจุดนี้ครับ จุดที่อยู่ติดกับสกายวอล์กด้านบนแยกปทุมวันสำหรับคลิปในวันนี้ผมเองจะเก็บภาพจากด้านบนจุดนี้ก่อนนะครับ ด้านบนสกายวอล์กก่อนที่มุมมองถัดไปจะเป็นมุมมองจาก MBK Center และมุมมองสุดท้ายในวันนี้จะเป็นมุมมองจากด้านบนของอาคารสยามสเคปครับเรียกได้ว่าแต่ละมุมมองก็เห็นความคืบหน้าได้อย่างชัดเจนทุกมุมมองเลยครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่บนสกายวอล์กเหนือแยกปทุมวันแล้วครับ สกายวอล์กจุดนี้จะเชื่อมต่อไปที่สถานีสนามกีฬาแห่งชาติ เชื่อมต่อไปที่ MBK Center สยามดิสคัฟเวอรี่ หอศิลป์กรุงเทพ และในอนาคตก็จะเชื่อมต่อกับอาคารสยามปทุมวันเฮาส์ก็คือสกายวอล์กที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างด้านหน้าจุดนี้เลยครับ เท่าที่ผมดูตอนนี้ตัวสกายวอล์กก็มีการปูพื้นทางเดินไปแล้วนะครับ และด้านหน้าจุดนี้ตอนนี้ก็มีการติดตั้งราวกันตกยาวตลอดแนวแล้วครับในจุดนี้ ช่วงเวลาที่ผมยืนถ่ายคลิปตอนนี้ก็ประมาณ 13 นาฬิกา นักท่องเที่ยวก็มาที่นี่ค่อนข้างที่จะเยอะอย่างมากเลยนะครับ บางท่านก็มาคนเดียว บางท่านมาเป็นครอบครัว บางท่านก็มาเป็นหมู่คณะเลยครับ สำหรับจุดที่ผมยืนอยู่จุดนี้ก็คือสกายวอล์กวันสยาม เป็นทางเดินเชื่อมต่อสถานีสนามกีฬาแห่งชาติ ของรถไฟฟ้า บีทีเอส สายสีลม ไปยังสถานที่สำคัญของสยามทั้งหอศิลป์กรุงเทพ MBK Center สยามดิสคัฟเวอรี่ และสยามสแควร์ เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับประชาชน จัดสร้างโดยสมาคมการค้าพลังสยาม สมาคมการค้าที่ร่วมมือโดย MBK สยามพิวัตร และสยามสแควร์ ซึ่งเปิดใช้งานนะครับเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2560 ที่ผ่านมาครับ โดยในอนาคตที่นี่เองก็จะมีการขยายเพื่อไปเชื่อมต่อกับอาคารสยามปทุมวันเฮาส์ด้วยครับ ด้านใต้แนวทางวิ่งของรถไฟฟ้าบนถนนพระรามที่1ตอนนี้ก็มีการนำต้นไม้มาปลูกเพียบเลยครับในจุดนี้ ครั้งก่อนที่ผมมีโอกาสมาถ่ายคลิปในบริเวณนี้ ตัวไซต์งานก็ยังมีเครื่องจักรขนาดใหญ่ไม่ค่อยเยอะเลยนะครับ แต่มาครั้งนี้นี่เพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเครน แบ็คโฮด้านล่างก็หลายคันเลยครับในจุดนี้ ซึ่งตัวโครงการที่นี่นะครับ ก็จะอยู่ติดกับฝั่งของถนนพญาไท ถนนพระรามที่1 สยามสแควร์ซอย 1 แล้วก็สยามสแควร์ซอย 7 ครับ ซึ่งสยามสแควร์ซอย 7 ก็คืออาคารด้านหลังนั่นแหละครับ ตัวอาคารสยามสเคปจนเองจะเป็นสยามสแควร์ซอย 7 ซึ่งถ้าเราตรงเข้าไปก็จะไปออกที่ถนนอังรีดูนังได้ครับ ข้อมูลจากทางมติชนออนไลน์เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมานะครับ หลังจากเมื่อปลายปี 2564 บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนหรือ CPN ปิดดีลคว้าสิทธิ์เช่าระยะยาว 30 ปี ที่ดินโครงการพัฒนาพื้นที่บล็อก A เขตพาณิชย์ สยามสแควร์ เนื้อที่กว่า 6 ไร่ บริเวณแยกปทุมวัน จากสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อพัฒนาเป็นโครงการมิกซ์ยูสบนทำเลใจกลางเมือง โดยเซ็นทรัลจ่ายค่าตอบแทนไม่ต่ำกว่า 5,902 ล้านบาท ให้กับสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์ แยกเป็นค่าตอบแทนการทำสัญญา 742 ล้านบาท และค่าตอบแทนรายปี 30 ปี รวม 5,160 ล้านบาท และตอนนี้ก็ได้เปิดไซต์งานก่อสร้างแล้ว หลังโครงการได้รับการอนุมัติรายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือ EIA เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นับจากใช้เวลากว่า 1 ปี ตั้งแต่เดือนธันวาคม 2565 โดยตามแผนจะใช้ระยะเวลาก่อสร้าง 57 เดือน โดยรูปแบบโครงการยังคงเหมือนเดิม คือพัฒนาเป็นมิกซ์ยูสประกอบไปด้วย พื้นที่สรรพสินค้า สำนักงานโรงแรม เป็นอาคารมีความสูง 42 ชั้น ชั้นลอย 2 ชั้น และชั้นใต้ดิน 5 ชั้น จำนวน 1 อาคาร มีขนาดพื้นที่ใช้สอยรวมประมาณ 134,200 ตารางเมตร ส่วนสำนักงานมีพื้นที่ประมาณ 25,000 ตารางเมตร และส่วนที่เป็นโรงแรมมีจำนวนห้องพักอยู่ที่ 369 ห้อง สิ่งอำนวยความสะดวกเช่น พื้นที่สรรพสินค้า ส่วนโรงแรมจะมีสระว่ายน้ำ ห้องออกกำลังกาย และมีที่จอดรถยนต์ทั้งโครงการไม่น้อยกว่า 875 คันเลยครับ ขอบคุณข้อมูลส่วนนี้จากมติชนออนไลน์ด้วยนะครับ ฝั่งตรงข้ามจุดนี้ก็คืออาคารสยามสเคป เดี๋ยวเราขึ้นไปชมมุมมองจากด้านบนอาคารจุดนี้กันดูบ้างครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาด้านบนอาคารจุดนี้นะครับ จากจุดนี้มองมาที่ไซต์งานทางด้านล่าง จะเห็นความคืบหน้างานก่อสร้างได้อย่างชัดเจนเลยครับสำหรับส่วนแรกที่จะเปิดให้บริการนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของศูนย์การค้า ที่จะเปิดให้บริการเป็นเฟสแรกครับ ปลายปี 2569 จากนั้นจะเปิดในส่วนของสำนักงานโรงแรม และจะเปิดครบทั้งโครงการเลยนะครับ ปลายปี 2570 ถึง 71 ครับ ก็ติดตามกันไปนะครับสำหรับโครงการนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะยกระดับพัฒนาย่านนี้ให้ดูอลังการมากกว่าเดิมอีกหลายเท่าเลยครับ ถ้าผมเองมีโอกาสมาที่ย่านนี้ก็จะมาอัปเดตอีกครั้งแน่นอนครับในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับและถ้าทุกท่านเห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าอยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่จะสลับกันไปนะครับ ช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ